สวัสดีครับผมชวลิตกระบี่มือหนึ่งรถยนต์มือสองครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รถบ้านคุณชวลิตช่อง Chawalit Car นะครับ วันนี้มีหนึ่งคันดีๆนะฮะเป็นรถกระบะสวยๆเลยนะครับ หกหมื่น กิโล หกหมื่น กิโลเพื่อนๆครับนะฮะ เราขอบอกเลยนะเราย้ายไปอยู่ที่นะครับ ตรงข้ามเซ็นทรัลศาลายาเรียบร้อยแล้วฮะโชว์รูมบนเนื้อที่กว่าห้าไร่นะครับใหญ่ทันสมัยใหญ่กว่าเดิมนะครับเพื่อนๆครับกว้างขวางนะฮะที่จอดรถมากมายเลยเพื่อนๆครับนะแล้วก็นะครับเพื่อนๆครับขอบอกเลยว่านะครับท่านไหนสนใจรถยนต์มือสองนะฮะเข้ามาดูที่นี่ได้เลยอยู่ถนนนะครับปิ่นเกล้านครชัยศรีนะครับเพื่อนๆครับพุทธมณฑลสายห้านะครับเพื่อนๆครับนะฮะ ฝั่งขาออกนอกเมือง ก่อนถึงเซ็นทรัลศาลายาสองร้อยเมตรอยู่ซ้ายมือนะครับเอาละครับวันนี้นะเพื่อนๆมาแล้วนะฮะแฟนพันธุ์แท้รถกระบะห้ามพลาดเลยนะครับกับเจ้า Isuzu นะครับ All New ตัวแคปเพื่อนๆครับ หล่อๆเลยนะฮะเลขไมล์ หกหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะครับ หกหมื่นห้าพัน กิโล สวยหล่อเท่อย่างแน่นอนนะครับเป็นรถมือเดียวป้ายแดงได้สีขาวได้รถมือเดียวได้เข้ารายการล่ารถสวยรายการล่ารถสวยเข้ามาตรฐานกฎเหล็กของเราห้าข้อต้องเข้านะฮะหนึ่งไม่น้อยสองสวยจัดสามประวัติครบ สี่มือเดียวออกห้างห้ารับประกันให้คุณหนึ่งปีหรือ หนึ่งหมื่น กิโลล่ารถสวยกับ Space Cab All New นะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับ ซี ซี นะครับเพื่อนๆครับ ดีเซลล้วนๆเลยเพื่อนๆหล่อจริงๆนะฮะ ใครหาอยู่รีบมาจับมาจองเป็นเจ้าของเลยนะครับนะครับผ่อนเดือนละ หกพันห้าร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับ หกพันห้าร้อย บาทตลอดอายุสัญญาเท่านั้นเอง ตลอดอายุสัญญาเลยครับเพื่อนๆครับราคาคันนี้นะฮะ สามแสนแปดหมื่นแปดพัน บาทนะครับรถปีสิบเจ็ดผ่อนเดือนละ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ คุ้มสุดถูกสุดเจ๋งสุดเลขไมล์โคตรน้อยเลยนะครับเพื่อนๆ หกหมื่นห้าพัน กิโลเองนะครับเพื่อนๆครับไม่ต้องดาวเลยนะฮะรถเราฟรีดาวทุกคันเลยนะครับผ่อนเดือนละ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวไปดูภายในกัน หกหมื่นห้าพัน กิโลแท้ๆเลยครับรถคันนี้มือเดียวป้ายแดงออกห้าง สวยมากนะครับเกียร์ธรรมดา เครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซีนะครับ บอกให้เลยว่าโคตรคุ้มเลยนะฮะสวยมากนะครับภายในนะฮะ ใหญ่โตมโหฬารแล้วก็นะครับ นะครับ ประหยัดน้ำมันประมาณสิบห้ากิโลลิตรสบายๆเลยนะกับเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซี Space Cab ก็กว้างใหญ่มากๆเลยเพื่อนๆครับนะฮะน็อตยึดฝากระโปรงไม่เคยถอดไม่เคยขยับนะฮะซอกในซอกในสวยเดิมหมด แก้มด้านซ้ายหัวน็อตเดิมหมดนะครับ จากโรงงานเลยนะครับปีกคานหน้าด้านซ้ายนะรูกลมแบนเรียบสวยตรงกลางสวยมากเพื่อนๆครับนะ สีขาวขุ่นๆนะไม่เคยชนอย่างแน่นอนนะฮะด้านขวาสวยเพจสวยมีรีเวทสีดำนะครับ แก้มด้านขวาเดิมหมดเพื่อนๆครับสวยมากนะครับซอกในสวยนะฮะ นะครับน็อต ยึดฝาโปร่งด้านขวาสวยนะครับเพื่อนๆครับแผ่นกันความร้อนอยู่ครบถ้วนเลยเพื่อนๆนะฮะนะครับสวยงามมาก เครื่องยนต์ดีเซลนะฮะ หนึ่งพันเก้าร้อย ซีซีนะฮะ ประหยัดเหลือเกินนะฮะเสียงเครื่องก็เพราะด้วยให้ฟังเลย เพราะไหมเพื่อนๆ อย่าลืมนะครับสโลแกนของเราดูรถไม่เป็นสามารถซื้อรถกับเราได้เลยนะครับด้วยประสบการณ์เรากว่าสามสิบปีเราซื้อขายรถมากว่า สามหมื่น คันแล้วเราเป็นมืออาชีพทางด้าน รถยนต์มือสองอย่างแท้จริงให้เพื่อนๆปลอดภัยแบบสามร้อย หกสิบองศาเลยเพื่อนๆครับ กับ ISUZU D-MAX All New คันนี้นะฮะเลขไมล์น้อยมากนะฮะ หกหมื่นห้าพัน กิโลผ่อนเดือนละ หกพันห้าร้อย บาทนะครับเพื่อนๆรถปีสิบเจ็ดสวยมากๆออกรถศูนย์บาทนะครับออกรถศูนย์บาท นะฮะผ่อน หกพันห้าร้อย บาทฟรีดาวน์นะครับมีเงินเดือนนะครับคันนี้มีเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทมาออกคันนี้ได้เลยนะครับมีเงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทมาออกรถคันนี้ได้เลยครับไม่ต้องมีคนค้ำแต่อย่างใดนะเพื่อนครับนะเราไม่เอาคนค้ำเอาคนซื้อคนเดียวนะเพื่อนครับ ขอบคุณที่มั่นใจที่ไว้ใจที่เชื่อใจมาตลอดนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ